สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับอยู่ในเกม PUBG Lite นะ
อ่าเมือง เมืองไหนเมือง นั้นอ่ะ
วันนี้เกิดการโดนเดี่ยวกันเกิดขึ้น
ไหน เมืองไหนอ่ะนายเมืองไหนเลยกูถนัดวะเมืองนี้วะ
วันนี้เกิดการโดนเดี่ยวกันเกิดขึ้นระหว่างเบอร์
ไม่รู้อะ
เบอร์สามเบอร์สามกับเบอร์สองนะ
กลัวเมืองเนี้ยเมืองกูอ่ะ
เอาละโอเคฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
กูขอกลาง map ดีกว่า
ได้ยินไหมพี่ได้ยินนะ
ฮะ
อ๋อ
กลาง map กลาง map ดีกว่ากลาง map ดีกว่า
ตรงไหนว่าการแบบ
เอาดิอ่ะเดี๋ยวนี้
เกมเขา
เอาฟาร์มก่อนอ่ะ
เกมเขาเล่นกันเป็นทีมดีๆมึงมา
กลัวฟาร์มไม่เสร็จก่อน
รถช็อกไงไม่ฟาร์มแล้วรถช็อกเลย
อะไรเนี่ย
เออมึงจะรอดหรือเปล่านั่นแหละไอ้เหี้ย
รอดแหละ
รอดไอ้เหี้ยมึงเอาโหแรกๆมึงก็ช่วยกันก่อนดิมึงอย่าเพิ่งยิงกูดิเออ
เออมึง เอออ่ะเอางี้นะเออ
ไอ้สัตว์ พอคนไม่ค่อยมีอ่ะแล้วมึงค่อยมา
กูว่ากูว่ากูกูว่าเราท็อป
ไม่ใส่ก่อนนะ
ว่าโรทองแม่งตายไอ้น่ะ
กูว่ากันแหละ
ผมว่าแม่งตาย
ไม่ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยรู้ไอ้
ตาที่แล้วแม่งยังตายอยู่เลยมันไม่ได้เก็บหมดตี้อะไรเนี่ย
กูใช้เออ
เมื่อกี้ผมลงมาขาผมแตะพื้นปุ๊บผมโดนยิงล้มเลย
นายกูขอตั้งใจได้ก่อน
ลงไหนพี่หรือหรือลงลงรถฮอกกันหมดเลยหึพี่น็อต
โอเค มันเข้าใจแล้วกัน
โลท็อปหมดโลท็อปหมดเอาดีๆนะนายเอาจริงๆเลยกูไม่ไม่ไหวแล้วต้องสั่งสอนสั่งสอนเด็กแม่งก็หน่อยไอ้เหี้ย
เอาเลยเอาเลย
เหี้ยปากอย่างแซบเลยเหี้ย
แต่การผมไม่เคยพูดอ้อมไงมันในสายพูดตรงเต็มเลยอยู่ดีก็โทษด่าก็เหี้ยเลยก็ถูกเลย
มึงมึงจังหวัดไหนเนี่ยมึงจังหวัดไหนเนี่ย
ผมพูดตรง
จังหวัดไหม
อะไรนะ
จังหวัดนนท์ทำไม
กูแค่อยากรู้
ใครไปต่อยได้เออ
มันจะ จะไปหาเหรอวะ
จะตายก่อนละกันนี่เหี้ย
โอ้เล่นกันดีๆก็ดีอยู่แล้ว
ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะกูไม่พูดกูไม่พูด
มันมีเรื่องอะไรวะ
ได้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 
อืม ขาเพื่อซ้ำไปก่อน
ไอ้เล่นกันดีๆก็ดีอยู่แล้วไม่น่าเลยไอ้ที่นี่ก็
แม่พูดตรงเลย
ไอ้นี่ก็ปากแซบเหลือเกินเบอร์สองน่ะ
พูดตรงปุ๊บสวน
คือก็ชื่อมันแค่คล้ายๆไงใครมันจะไปรู้ว่าจริงๆอ่ะ
เอาไงคนพูดตรงไหม
ผมก็ไม่ได้หัวเราะอะไรผมก็ว่ามันก็ไอ้นี่ดีแหละมันก็
สวัสดีครับเป็นไรเนาะ
ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่ได้เล่นด้วยนะผมเป็นพิธีกรเฉยๆ <laughs> พิธีกร
เก็บให้หมดไม่ต้องเอา
มีแต่ปืน เอ็ม เค ว่ะพี่
ตัวกูวะ เปิดไมค์ไหว
เฮ้ยพี่บนบ้านข้างหน้าผมมีบ้านข้างหน้าผมมี
โอ้ ยปิง
ระวังระวังระวังเอาเอาดีๆเอาดี
อะไร
ขึ้นมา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  นายเดินตรงนี้
ที่ไม่มีไม่มียาเลยวะข้างหลังบ้านข้างหลังก็มีนะบ้านข้างหลังเราอะ
เจ็ดแม่
เดี๋ยวดูให้
ยาผมก็ไม่มี
ถ้าเป็นจะ
เฮ้ยโอ้โห กูไม่มี
ไอสัตว์เอ้ยกูชุบชุบเองชุบเองเอาเอาเลย
ข่วยอะ
กูไม่ได้เล่นด้วยยังไม่ได้เอาตายโง่
โอ้ยไม่มีปืนให้ได้ไอสัตว์พวกมึง
ตายก่อนไหมเหี้ย
โอ้ยเหี้ยด่าดิ
ด่าดิด่าดิ
กูว่าโดนเพื่อนไอ้สัตว์
ไหนบอกช่วยกันเนาะ พี่เพชรชุบหน่อยดิ คนนึง
กูจะลงไอ้เหี้ยแต่กูพวกมึงยิงกูไงสัตว์พวกมึงมาสามไง
กูไม่ยิงกูไม่ยิงกูไม่ยิงกูพูดอะไรตอนนั้น รู้ชายพอ
ไม่เล่นลิ้นนะเว้ย
เล่นเล่นไปเล่นไปเดี๋ยวกูดูเอง กูไม่รีบกูไม่รีบ
ดูขึ้น นายขึ้นนายนาย
อืม
ขึ้นไปละสองตัว
ผมเห็นแล้ว โอ้แล้วปืนกูก็สโคปก็ไม่มี
ถอยดิถอยดิถอยถอยถอย
เอ็มเค เอาคูณหกไหม
เข้าบนสองตัวอุ้ยเหี้ยแป้ แป้เป็นตะโขบวะเจอเจอกูไอ้สัตว์ สองตัวนะนนท์ตรงนู้น เห็นต้นไม้ปะ
เห็น
เฮ้ยพี่เราเข้าหัวไปแล้วเม็ดหนึ่ง
แม่ คามานี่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  คามานี่
ไอตัวนั้นเข้าหัวไปแล้วนะไอตัวตรงเนินอะ
เฮ้ยมาชาร์จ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 เดี๋ยวเอาเองเอาเองชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนเลย
ปืนกูก็ดีเหลือเกิน
มามาชาร์จมาชาร์จ
มันกระโดดเข้าหน้าต่างหรือพี่ยิงหน้าต่าง
เรา
สวยสวยสวย
แม่กระสุนกูจะหมด ไอสัตว์กูไม่ไหวเลยยิบแม่ ไม่เด็ก อ่ะหลัง หลังมานาย ชาร์จตัวหนึ่งนาย โอ้โห หลัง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 มาหลังมาตัวตัวตัว ที่เสือกไอ้เหี้ย มาชาร์จ
โอ๊ยไม่เห็น
กูปืนดีๆไม่มีให้กูเลยไอ้เหี้ยปืน
รอดขึ้นมาแล้วยิง
ก็แตก
เออ
ไม่ต้องชุบชุบไม่ได้มาชาร์จหมด
นี่ข้างล่างสองตัว
ข้างล่างสองตัวเลย
ชุบไป
ข้างบน
มันเอาผมแน่
น่าจะเอาเอาแน่ๆเฮ้ยดักแม่ง
มันดักรูระวังนะ
เราปาระเบิดขึ้นมา กูชอบจริงเฮียคนปากดีจะตายก่อน ใช่ไหมนาย
ระวัง
โดนละ โดนชาร์จแล้ว
วิ่ง ปล่อยหาหน้าต่างปล่อย
ดู เอ้ยไปโดนไปโดน
โอ้ปืนกูอ้อ
ถ้าปืนดีๆกูได้
โอ้โหได้แต่ เอ็ม เค เจ้าอะไรไปสู้วะไปตี้เลย
เออ
แม่เอาไปสู้ไว้กูได้ปืนเหี้ยเลย
ถ้าถ้าเป็นไอ้ไอ้ไอ้นั่นอะ
ถ้าได้ เอ็มโฟร์ ไหนกูว่ากูดีขึ้นเลย
ถ้าเป็นเอ เค อูซี่กูยังพอสู้ได้อันนี้ เอ็ม เค ฮะ เออไม่ได้ดวลนะ